สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิต โชติสุวรรณ์นะครับ รหัสนักศึกษา 664234003 ครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรม Turing Machine ที่จะทำการบวกเลขฐาน 2 ที่เราใส่ลงไปนะครับ ไปบวกกับเลข 101 ครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชัน a สร้างเป็นฟังก์ชัน a นะครับ เวลาฟังก์ชัน a เจอ 1 และ 0 ให้ขยับไปทางขวา เวลาเจอช่องว่างให้ไปทางซ้าย แล้วเรียกใช้ฟังก์ชัน a1 ครับ ฟังก์ชัน a1 เวลาเจอ 1 ให้เปลี่ยนเป็น 0 แล้วไปทางซ้าย เวลาเจอช่องว่างหรือ 0 ให้เปลี่ยนเป็น 1 ครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน a2 ฟังก์ชัน a2 เวลาเจอ 0 ช่องว่างหรือ 1 ให้ไปทางขวาแล้วเรียกใช้ฟังก์ชัน b แล้วก็วนลูปแบบเดิมแบบนี้ครับไปอีก 4 รอบครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวผมรันให้ดูครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ โดยผมจะใส่เป็นตัวเลข 100 นะครับ แล้วค่าที่มันควรจะได้ก็คือ 1001 นะครับ อันนี้ผมรันไปแล้วครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยครับว่าจะได้ค่าอะไร
แหม่ติดลบแล้วสาว 0.1ก็ซื้ออยู่
โอเคครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ